โอเค มาเยี่ยมคนไข้ครับ มาเยี่ยมคนไข้ คนไข้ชื่อน้อง angpao นี่ อ้าว Are you okay? Are you okay คะ โอ้ เอานั่งดีๆ Stand still. โอเค Stand still ค่ะ อ้าว Are you okay? <laughs> Are you okay คะ อ๋อ โดนดูดจมูกไป ล้างจมูกเรียบร้อย ให้น้ำเกลืออยู่ ฉี่ออก นอนนี่ นี่ผู้ปกครองนอนนี่แทนนะ ผู้ปกครองนอนนี่ ส่วนคนไข้ Penguin and polar bear นี่ คนไข้นอนนี่ค่ะ <laughs>